หลังจากเชื่อมบอร์ดแล้วนะครับ คลิปนี้จะพามาทดสอบนะครับ การบังคับเปิดปิดไฟด้วยใบหน้าก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้ต่อบอร์ดเข้าแล้ว ทีนี้เราจะเรียกใช้งานนะครับ ที่จะเรียกใช้งานอันแรกเลยก็คือคาเมล่านะครับ เพื่อเอามา รับภาพใบหน้าของเรานะครับ ตัวนี้ก็คอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กก็ต้องมีกล้องด้วยนะครับ จากนั้นนะครับจะไปใช้งานที่ตัว AI นะครับ ไปที่ Face นะครับ จะใช้ Face Mate ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ นะครับ ถ้าเปิดใหม่บางทีอาจจะใช้เวลานิดนึงในการที่เขาจะ train ใบหน้า เช็คใบหน้าของเรานะครับ แล้วผมจะใช้ เช็ค ยิ้มแล้วกัน smile นะครับ smile นะครับ ถ้ายิ้มแล้วจะให้ไฟดับนะครับ ตัวนี้ไฟเปิดอยู่เนาะนะครับงั้นก็ไปที่ เมนู kidbright ตัวนี้นะครับ มาที่ on board นะครับ แล้วก็ นะครับถ้ายังไม่เห็นตัวนี้เนาะสมมุติไม่เห็นเนี่ยนะครับ ก็ไปที่ add device นะครับ เลือกข้างล่างสุดนะครับ USB Thai Power ตัวนี้นะฮะโอเคสมมุติว่าเอามาแล้วจะอยู่ตรงนี้เราก็ลากมานะครับผมลากมาต่อด้านหลังสุดเลย นะครับ โอเค ตอนนี้นะครับเราก็จะได้เครื่องมือ 4 ตัวตามนี้นะครับนี่4ตัวตามนี้นะครับตอนนี้เห็นว่า หน้าปกติอยู่เนี่ยไฟก็จะเปิดเนี่ยขอขยับไฟมาอยู่เฟรมเดียวกันด้วยนะครับนี้ถ้าเกิดว่า ผมยิ้มเนาะ เห็นว่าตรง smile เป็น smile ปุ๊บจะกลายเป็นสีเหลืองนะครับ แล้วตัวเลขนี้จะเป็น1เดี๋ยวดูอีกครั้งนะครับ พอเป็นเลข1ไฟจะดับนะครับพอเรากลับหน้าปกตินะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีขาวแล้วก็หลอดไฟตรง smile เป็นสีขาวแล้วก็ ตัว สถานะตัวนี้กลายเป็นเลข0เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเช็คถ้ายิ้มก็จะเป็นปิดไฟ อันนี้เดี๋ยวลองค่อยลองไปปรับใช้ อื่นกันดูอีกนะครับแต่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ